Apple จดสิทธิบัตรการไล่น้ำออกจากลำโพง iPhone Water Eject เหมือนกับ Apple Watch iPhone 13 จะได้จอแสดงผล OLED จาก BOE สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ กับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว Apple จดสิทธิบัตรการไล่น้ำออกจากลำโพง iPhone Water Eject เหมือนกับ Apple Watch พบสิทธิบัตรใหม่ที่จดทะเบียนโดย Apple เป็นฟีเจอร์ Water Eject บน iPhone ที่สามารถไล่น้ำออกจากลำโพงได้เหมือนกับ Apple Watch Apple จดสิทธิบัตรไล่น้ำออกจากลำโพง iPhone Water Eject เหมือนกับ Apple Watch Apple Watch มีระบบไล่น้ำโดยการสั่นและส่งเสียงเพื่อดันน้ำออกจากลำโพง ซึ่งมีประโยชน์มากเวลาผู้ใช้ใส่ Apple Watch ว่ายน้ำหรือเปียกน้ำมา ล่าสุดก็พบสิทธิบัตรของ Apple ซึ่งถูกยืนยันตั้งแต่ปี 2019 แต่ได้รับการเผยแพร่ในช่วงนี้ โดยสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกา ในสิทธิบัตรกล่าวถึงระบบไล่น้ำที่ติดตั้งบน iPhone ทำงานคล้ายกันกับระบบไล่น้ำบน Apple Watch โดยระบบนี้จะใช้ลำโพงและมีเซ็นเซอร์เคลือบสารกันน้ำป้องกันไม่ให้ลำโพงเสียหายทันทีเมื่อสัมผัสกับของเหลว ในเอกสารยังอธิบายเพิ่มเติมว่า ระบบการไล่น้ำนี้สามารถไล่ของเหลวได้หลายประเภท ทั้งน้ำจืด น้ำเกลือ ก๊าซ และอื่นๆ และตรวจจับผลึกจากน้ำเกลือได้ เมื่ออุปกรณ์สัมผัสกับน้ำเค็มและมีการระเหย ผลึกของน้ำเค็มอาจจะตกค้างบนตะข่ายกั้นอะคูสติกอยู่บ้าง เมื่อตรวจจับได้ไดอะแฟมจะกระตุ้นเพื่อขจัดผลึกน้ำเค็มออกจากตะข่ายกั้นได้อย่างเหมาะสม Apple ยื่นจดสิทธิบัตรมากมายหลายเรื่อง และมีบางสิทธิบัตรเท่านั้นที่นำไปใช้กับผลิตภัณฑ์จริง ดังนั้นสิทธิบัตรการไล่น้ำออกบน iPhone ที่พบนี้อาจจะยังไม่มีแผนนำมาใช้กับ iPhone รุ่นที่จะเปิดตัวในปีนี้ แต่อาจจะนำไปใช้กับ iPhone รุ่นใหม่ในอนาคต ขอบคุณ 9 to 5 Mac iPhone 13 จะได้จอแสดงผล OLED จาก BOE และสายการผลิตทั้งหมดจะถูกสงวนไว้สำหรับ Apple BOE ผู้ผลิตจอแสดงผลในประเทศจีนเคยถูกอ้างว่าจะเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ของ Apple ร่วมกับ Samsung และ LG ในการจัดจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 12 ในปีนี้ แต่ยังพบปัญหาด้านคุณภาพ อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่า BOE จะได้รับส่วนแบ่งในปีหน้า รายงานใหม่อ้างอิงว่า BOE เตรียมสายการผลิตชื่อ B11 เพื่อสงวนไว้สำหรับ Apple โดยเฉพาะ จึงเรียกกันว่า Apple Line และจะเป็นสายผลิตจอแสดงผล OLED เพื่อป้อนให้กับ iPhone 13 ที่จะออกมาในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2021 อย่างไรก็ตาม BOE ยังไม่ได้เป็นซัพพลายเออร์หลักในการจัดหาจอแสดงผลให้กับ iPhone ของ Apple แต่มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งจาก Samsung และ LG BOE ยังเป็นซัพพลายเออร์ที่จัดหาจอแสดงผลให้กับสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยด้วย ซึ่งในปีหน้าหัวเว่ยถูกอ้างว่าได้ลดเป้าหมายการผลิตสมาร์ทโฟนลงถึง 74%ดังนั้นการเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ของ Apple จึงมีความหมายมากสำหรับ BOE iPhone 12 ในปีนี้ถูกอ้างว่าจะมีด้วยกัน 4 รุ่น และทั้งหมดจะมาพร้อมจอแสดงผล OLED ดังนั้น iPhone 13 ก็จะได้รับจอแสดงผล OLED ครบทุกรุ่นเช่นเดียวกัน โดยมีข่าวลือว่า iPhone ในปีหน้าจะมีอย่างน้อยหนึ่งรุ่นที่จะออกแบบมาเพื่อการเชื่อมต่อไร้สายอย่างสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีบางกระแสอ้างว่าอาจเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning มาใช้ USB-C ก็ตาม ที่มา WCCF Tech วิธีใช้ HDR บนกล้อง iPhone หรือ iPad ซึ่ง High Dynamic Range HDR เป็นเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่มีมาในกล้องสมาร์ทโฟนมาระยะหนึ่งแล้ว รวมถึงการแสดงผลทั้งบนจอสมาร์ทโฟนและจอทีวีด้วย โดยพื้นฐานแล้วคุณสมบัติ HDR มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ภาพถ่ายมีความสมจริงมากที่สุด ทั้งนี้ภาพ HDR ในการถ่ายภาพจะทำงานในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปจากโทรทัศน์ โดยเมื่อคุณเปิด HDR บนกล้อง iPhone หรือ iPad ภาพถ่ายหลายภาพจะถูกถ่ายติดต่อกัน โดยภาพถ่ายทั้งหมดนี้ถ่ายด้วยการเปิดรับแสงที่แตกต่างกัน และรวมเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างภาพ HDR ที่มีความแม่นยำและรายละเอียดของสีที่ดีขึ้น วิธีใช้ HDR บนกล้อง iPhone รุ่นเก่าตั้งแต่ iPhone 8 ลงมาและ iPad เข้าไปที่ตั้งค่า เลือกที่กล้องถ่ายรูป Camera เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอในส่วนของการตั้งค่า HDR ให้ปิด Auto HDR และเปิด Keep Normal Photo ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้คุณสามารถเปรียบเทียบภาพ HDR กับภาพถ่ายปกติได้ ถือว่าเป็นการลองระหว่างภาพธรรมดากับ HDR ต่างกันอย่างไร คราวนี้เปิดแอปกล้องบน iPhone หรือ iPad อยู่บนโหมดถ่ายภาพ Photo และแตะที่ HDR แล้วเลือกเป็น On ไปเลย แล้วถ่ายรูปได้เลย ซึ่งการถ่ายรูปครั้งนี้จะเป็นการเปิด HDR แล้ว หลังถ่ายเสร็จเปิดดูแอปรูปภาพ Photo บน iPhone หรือ iPad จะมีไอคอน HDR แสดงว่าภาพถ่ายด้วยโหมด HDR แต่ถ้าเลื่อนต่อมาจะเป็นภาพถ่ายเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ไม่มี HDR นั่นเอง เนื่องด้วยเราตั้งค่าเปิด Keep Normal Photo ซึ่งสามารถเทียบได้ว่า HDR กับไม่มี HDR แบบไหนดีกว่ากัน ตามรูปด้านขวาสุด วิธีใช้ HDR บนกล้อง iPhone 11 และ iPhone XR ขึ้นไป รวมถึง iPhone รุ่นใหม่ หากคุณใช้ iPhone XR ขึ้นไป รวมถึง iPhone 11 Series ด้วย คุณสามารถเปิด HDR จาก Smart HDR หรือ HDR อัจฉริยะ โดยเข้าไปที่แอป Setting เลือกกล้อง เลือกเปิดตรง HDR อัจฉริยะ ซึ่งจะทำงานบน HDR โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณต้องการปิดก็สามารถปิดได้ ผ่านแอปตั้งค่ากล้อง iPhone นี้ และทั้งหมดนี้คือวิธีใช้ HDR บน iPhone และ iPad ก็สามารถใช้ HDR ได้เช่นกัน โดย iPad ที่ถ่ายรูป HDR ได้นั้น มี iPad Pro ทุกรุ่น iPad รุ่นที่ 5 ขึ้นไป iPad รุ่นที่ 2 ขึ้นไป และ iPad mini 4 ขึ้นไป อ้างอิง OS X Diary USB-C กับ Thunderbolt อะไรคือความแตกต่าง ปัจจุบัน Thunderbolt และ USB เป็นสายเชื่อมต่อที่นิยมใช้กันมากที่สุดครับ แม้ว่าพอร์ตจะเหมือนกัน แต่ก็มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่าง USB-C กับ Thunderbolt ส่วนความแตกต่างนั้นคืออะไร ผมจะพาไปชม ปัจจุบันพอร์ต USB-C และ Thunderbolt มีลักษณะคล้ายคลึงกัน และมีรูปแบบของเทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันมาก หลายคนอาจจะแยกไม่ออกระหว่าง 2 ตัวนี้ ดังนั้นหากใครจะซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วง หรืออุปกรณ์สำหรับเสียบสายบางประเภทเฉพาะ ให้สังเกตสายฟ้าที่ตัวพอร์ต หากมีแสดงว่าพอร์ตนั้นเป็น Thunderbolt ในขณะที่ USB-C สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ถึง 40 กิกะไบต์ แต่มาตรฐาน USB รุ่นเก่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 กิกะไบต์ Thunderbolt 3 และ 4 รองรับความเร็วในการถ่ายโอน 40 กิกะไบต์ แต่ Thunderbolt 4 มีความเร็วแบนด์วิดต์ PCIe สูงถึง 32 กิกะไบต์ ซึ่งเป็น 2 เท่าของการทำซ้ำก่อนหน้านี้ การถ่ายโอนผ่าน Thunderbolt จะเร็วกว่าการเชื่อมต่อ USB-C เสมอ แต่ความแตกต่างระหว่างโปรโตคอลเริ่มลดลง ปัจจุบัน Mac ทุกเครื่องรองรับ Thunderbolt และ USB-C แม้ว่าคอมพิวเตอร์ Windows ส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับพอร์ต USB-C แต่ PC บางเครื่องเท่านั้นที่รองรับ Thunderbolt เนื่องจาก Intel กำหนดให้ผู้ผลิตต้องซื้อใบอนุญาต และการเชื่อมต่อ Thunderbolt ยังต้องใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มเติม ที่ทำให้ต้นทุนของอุปกรณ์สูงขึ้น พอร์ตทั้งหมดที่รองรับ Thunderbolt เวอร์ชันล่าสุด Thunderbolt 3 และ 4 ยังรองรับสาย USB-C แต่ไม่ใช่พอร์ต USB-C ทั้งหมดที่รองรับ Thunderbolt แต่เมื่อคุณเสียบสาย Thunderbolt เข้ากับพอร์ต USB-C จะใช้โปรโตคอล USB ในการถ่ายโอนข้อมูล ในอุปกรณ์ที่มีหลายพอร์ตบางพอร์ตอาจรองรับเฉพาะ USB-C ในขณะที่อุปกรณ์อื่นๆ รองรับ USB-C และ Thunderbolt อาจดูงงๆนะ แต่อยากให้ท่านเข้าใจไว้นิดนึง เวลาจะซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่ม และนี่คือข่าวสารที่มาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ